สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกๆท่านเลยครับช่วงนี้ก็ ถือว่าห่างหน้า หยุดไปหลายมื้ออยู่ครับผมก็บ่ได้ลงคลิปเพราะว่าผมติดภารกิจ เพิ่งเฮ็ดงานแล้วครับก็บ่เป็นหยังพี่น้องก็ ถือว่ายังทันอยู่ครับเหลืออีกบ่กี่มื้อก็หวยรัฐบาลก็สิออกแล้วเนาะพอดีผมสิพามาตามเลขพ่อภาเพราะว่า เมื่อก่อนนี่ พ่อภาเลาผ่านหน้าบ้านผมเลาว่างวดที่แล้วเลาฝันดีดีแต่ว่าฝันได้ตัวใดแต่ว่าก็เป็นที่น่าเสียดายครับแต่ว่า หวยรัฐบาลก็ออกไปแล้วก็ไปฟังจากปากของพ่อเลยดีกว่าว่าเป็นที่น่าเสียดายหรือของงวดที่แล้วแต่ว่างวดนี้มาตามกันต่อครับ ตามกันต่อเลยของงวดวันที่16กันยายนปี2564ครับกับเลขพ่อภาเลขฝันแม่นๆครับวันนี้ผมมาหาพ่อภาอยู่บ้าน พ่อภาบ่อยู่ครับเดี๋ยวผมจะไป หาเลาอยู่บ้านบ้านหลังในอีกหลังหนึ่งครับ เดี๋ยวเป็นจั่งใดรับชมคลิปได้เลยครับผม ครับพี่น้องตอนนี้ผมก็ ปั่นจักรยานนะครับใกล้สิฮอดบ้านพ่อพานแล้วครับอีกบ่โดนก็ฮอดแล้วครับ เพราะว่าบ้านพ่อพากับบ้านผมก็อยู่บ่ไกลกันครับ ตอนนี้ผมก็ ใกล้จะถึงบ้านพ่อพาแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลย กับเลขฝันพ่อภางวดของวันที่16กันยาปี2564ครับว่าพ่อภาเลาฝันได้ แบบใดได้เลขแบบใดนะครับงวด นี้ก็เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งครับของพ่อภาโอ้พ่อเราอยู่พอดีครับ เขามาบ้านพอดี ฮอดแล้วครับบ้านเพราะว่าพ่อหวัดดีพ่อ พ่อหวัดดีครับหวัดดีครับ ครับพ่อหวัดดีพ่อโอ้ยมาหอดบ้านพ่อภาเหรอ พ่อหวัดดีเป็นจังไดสุขภาพแม่หวัดดีแม่
นั่นดี
นี่แหละครับชีวิตของ
อยากไม่ได้ลงเรียนอยากว่า
แม่ปานกับพ่อภาซึ่งใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันมารวม แบบจักปีก็พอนะ
โอ้
เว้าถามอีกก็ลืมอีกเนาะ
ข่อยบ่แม่น เอากับแม่ใหญ่นี่แต่พ่อสอ เท่าใดวะอยู่จนฮอด70ปีแล้วแหมแต่อายุ25ปี
25 70 ปี45 ปีพี่น้องเป็นความรักที่อมตะเห็นเราฟังเราชื่นใจเนาะ ดีดีพอดี อัน ผมกับเว้ากับเว้าต่อพี่น้องเป็นที่น่าเสียดายอยู่งวดบางหันผมบ่ได้มาทายพ่อพา
ยังมากูว่า ควรถือว่านอกกูตัวเขาเรียกควร
ก็ยังว่าอยู่แม่ เสียดายเนาะพ่อได้เลขตัวไหนของบางหันนี่ผมมาเสียดายแฮงแท้
เลขว่างหันได้379
โอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าเลขออกแล้วค่อยมาเว้าเด้
แล้วก็มา ซื้อ
กูละเสียใจเนาะ
บ่ได้ซื้อผู้เว้าก็บ่ได้ซื้อเพราะว่าเรียกอันเลย
เออ
เลขก็อั้นอีก
บ่ซื้อ
จังอ่านน้ำละลา
พี่น้องเอ้ยผมก็ยากงานผมอยู่ผมกำลังว่างนี่
อันบาทละ 20 บาทก็เลยบ่อยากได้ เลยบ่อยากซื้อ
เลยบ่อยากเสี่ยงโชคเนาะพ่อเนาะ
ก็เลยบ่ได้ซื้อเลย
เนี่ย
เป็นที่น่าเสียดายครับพี่น้อง
เสียดายอยู่ดอกแต่ว่ามันเป็นน้ำบุญวาสนาเจ้าของน้ำนั่นละ
อะไรคือแล้วก็คือ
ถ้าเว้นแน่เป็นหูบจังซี่โลดถ้าเว้นแน่น่ะ เป็นที่น่าเสียดายอยู่
เป็นนะ แต่ว่างวดนี้นั่น ได้ 658
ฝันไปบ่ โอ้ฝันได้658
658แต่ว่าซื้อไว้แล้วล่ะลอตเตอรี่65นะแต่58มันหาบ่ได้
โอ้
นี่ แต่ว่าพี่ชายนี่ซื้อหลายละ
อืม
ก็เลย
พี่ชายอยู่สักคนนี่ซื้อหลายใบแล้วว่า
อืม อืม
ถ้าเพิ่นหา658บ่ได้ก็เลยบอกเพิ่นซื้อเอาจะหาท้าย58ก็พอ คันหา3ตัวบ่ได้เจ้าเอา
อืม
งานมาถึงไปเมื่อมา
58 กับ 65แค่นั้นเด้ออายเอ้ยวะ
อื ม
งวดว่างหันขึ้นก็ถือ
อย่างยินชัดแล้วเด้อพี่น้องเด้อฟังพ่อพาดีๆเด้อ พ่อพา
งวดว่าหันเพิ่นก็ถือ2ใบพี่ชายเพิ่นว่าเป็นคนมักเล่นปานไหน
อืม
เรียกใต้ดินมันก็ซื้อบ่เป็น
ครับ
อายุเพิ่นก็84 85 ปีแล้ว
เอากระตรงกับเลขฝันพ่อตัวนี้685นี่
แล้วก็เท่าเลยเนาะ
โอ
85 ปี้เลย
ก็ถือว่า ชีวิตคนเฮานี่อายุก็ไปไวเนาะพ่อเนาะ เผลอแป๊บๆนี่สิ
ตั้งแต่แม่นี่กัน
ไปเลย
ไปหา100 ปีแล้ว
กูได้เก็บ19
แต่ว่าเพิ่นแข็งแร้งอยู่ดิ
โอ
เพิ่นย่างได้อยู่ดิเดือนไปให้ไปหน้าได้ยืนย่างอ้อมให้อ้อมหน้าได้
ก็ถือ
ก็อ้วนก็
อ้วน
เป็น
สมบูรณ์
ก็ถือว่า เป็นความโชคดีเนาะพ่อนะที่สุขภาพเฮายังเดินไปได้มาได้หูตา
แข็งแรง
ยังฟังเสียงได้ดีอยู่
ตาเพิ่นยังเห็นหง ตาเพิ่นยังว่าบ่มั่วบ่ยังเบิ่งตัวหนังสือตัวหยังนี่เพิ่นเบิ่งได้เบิด
ครับ
คันได้เบิด
ครับ
เพราะว่าสายตาเพิ่นดีกว่า พออยู่
อืม
แต่พอนี่อยาก เห็นแน่ ใส่แว่นก็เห็นคัก ชัดเจนอยู่ดอกตาแม่นบ่ใส่แว่นก็
อืม
เบิ่งหนังสือธรรมะทำหยังก็เบิ่งได้สบายอยู่
อืม นี่แหละครับพี่น้องเอ้ย
ก็ได้แค่นั้นล่ะ
ครับ
ถ้าว่าพี่น้องกับพิจารณาเอา
แม่นพ่อเราก็
ก็มี
มี
685นะ 658นั่นล่ะ
ครับ 685 658เนาะพ่อเนาะ
คันซื้อ2ตัวก็ซื้อกลับไปกลับมาเอาเด้อพี่น้องเอ้ย อย่าลืม
อืม ครับ
อย่างนั่นก็อย่าลืม656 56 65จังไรก็อย่าจะลืม
ครับ จังไดก็ขอบคุณพ่อหลายๆเด้อพ่อเราก็อยากแบ่งปันอยากให้พ่อแม่พี่น้องมีโชคมีลาภนำกันเนาะเพราะว่า
จักให้ได้
ก็ซอยได้ส่ำนี้ล่ะบ่ได้พ่อพาก็ลำบากคือกันครับ พ่อพาแบ่งปันได้ก็คือแบ่งปันความฝันให้เลขเด็ดๆไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคกัน เพื่อโชคดีถึงรางวัลที่หนึ่งเนาะ
ก็เลย
มันก็บ่ว่าแล้วแต่วาสนาไผมัน
บ่มีหยังแน่นอนแม่นครับ
ก็บ่มีแนวอื่นหรอกมีแค่นี้ล่ะ
ครับ
ฝากพี่ฝากน้องฝาก FC สุผู้สุคน
ฝากชัดๆอีกจักรอบเบิ่งพ่อตัวใดก่อน
ก็มีแค่นี้ล่ะเลข
ครับ
658ครับ65นั่นอย่าจะลืมสองตัวท้าย
พ่อบอกชัดแล้วเด้อพี่น้องเด้อฟังเอาชัดๆเด้อบัดนี้
ให้เชื่อเอารถ
ครับ
เจตนาเอาพ่อแม่ทุกคนทุก นี่พี่น้องนุ่งทุกผู้ทุกคน FC ทุกคน ขอให้โชคดีสุขทุกคน
ครับขอบคุณพ่อหลายๆ
ขอให้โชคให้มันให้ร่ำให้รวยสุขทุกคน
ครับ แล้วก็เหลืออีกหนึ่งเรื่องครับพี่น้อง เอาพ่อถือบ้างพ่อ เหลืออีกหนึ่งเรื่องอยากฝากพ่อแม่พี่น้องครับ อันนี้ บ่ได้บังคับกัน หรือบ่ได้เชิญชวนนี่หยังอันนี้อยู่ที่ ความศรัทธาเลยครับ ความศรัทธาที่ FC ท่านใดพ่อจะมีกำลัง มี ทรัพย์สินยังคงแบบว่า อยากจะแบ่งปันให้พ่อจักเล็กจักน้อยนี่ก็โอนมาให้พ่อเลยครับนี่โอนมาให้พ่อผ้าสมสะอาดธนาคารกรุงไทยครับ หมายเลขบัญชี 330-034-712-2 ครับ ธนาคารกรุงไทยเด้อพี่น้องเด้อแบ่งปันมาให้พ่อแล้วก็พ่อแม่พี่น้องสิได้บุญมหาศาลสะสมไว้ครับบุญนี่บุญบ่โดนสิมาซอยเฮาบ่ต้องรอชาติหน้าครับชาตินี้ผู้ใดเฮ็ดบุญหลายได้บุญชาตินี้ละชีวิตสิดีขึ้นอย่างท่านตาเห็น เบอร์โทรของพ่อก็มีครับ ติดต่อหาพ่อผ้าได้เลยครับ 0821577307 ครับเบอร์โทรพ่อผ้าติดต่อโดยตรงมาสอบถามสุขภาพ หรืออยากจะซอยเหลืออหยังพ่อก็ติดต่อมาหาพ่อได้เลย ครับ มีแค่นี้แหละครับพ่อขอบคุณหลายๆเด้อพ่อ
ขอสาธุขอให้โชคดีสุขทุกคน
สุดท้ายนี่ก็ขอ ครับอวยพรให้พ่อ
ทำอะไร
สุขภาพแข็งแรงเด
ขอ้ให้อยู่ดีมีแห้งลูกหลานก็ได้
อ ครับ
มันไม่ว่ากัน
ให้ร่ำให้รวยสุขทุกคนให้ทำมาค้าขึ้น
ร่ำให้รวยพ่อก็ ครับ
ให้โชคให้มันไปตามดวงตาม
อันเขายังโทรมาเสียบ่ละควร
ชะตาของเฮาล่ะ
อันใดครับ
เอ้
อามโทรมาอยู่ แต่ว่าอามก็ยากอยู่ยากนำโควิดเดินทางไปไสก็ยาก
ฮอดมัน
ไปใส่ยากอยู่น้ำโค
กูก็ยากแล้วมัน
หาโอกาสดีๆก่อนเดี๋ยวสิพาหนุ่มอามมาหาเด้อพี่น้องเด้อ
วิดนี่
กูก็ขึ้นน้ำกูเด้อ
ครับเดี๋ยวพาหนุ่มอามมาหา พ่อพาอยู่เพราะหนุ่มอามก็อยากมาอยู่เพราะว่า ยากนำการเดินทางครับพี่น้อง
เออแม่น
ตัวนี้สำคัญครับเพราะว่าถ้าเฮาผิดพลาดปึ๊บการเดินทางต่อไปในครอบครัวจะลำบากมาก
ไปใส่ไปบ่ได้จังว่า ลำบาก
ครับก็ถือว่ามื้อนี้ผมก็อยู่ใกล้พ่อพาก็ถือว่าโชคดีอยู่ ที่มีโอกาสได้มาหาพ่อพาขอโชคลาภไปฝากพ่อแม่พี่น้องของงวดวันที่ 16 กันยายนปี 2564คลิปนี้ก็มีส่ำนี้แหละครับขอให้พ่อแม่พี่น้องโชคดีเด้อมีความสุขหลายๆโชคดีก็ได้ถึงรางวัลที่หนึ่งโหลดคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีพ่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีแม่ สวัสดี สาธุ สาธุเด้อมันหมาน